ส่งงานครับ Accord Gen แปด สองจุดสี่ นะครับล้อสิบแปด จัดโปร ห้าพัน ครับ ก็ ตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนสายกรองหัวฉีดสแตนเลส รีเซ็ต อี ซี ยู Learning รอบเดินเบาใหม่ แล้วก็จูนกล่องหลักครับ อ่ะ คันนี้ จูนใช้น้ำมันโซฮอลเก้าหนึ่งนะครับ โซฮอลเก้าหนึ่งเนี่ย ไม่นานไม่นานเขาจะยกเลิกขายแล้วนะฮะ แต่เติมโซฮอลเก้าเลยเก้าห้าได้เลย ไม่ต้องไม่ต้องจูนเพิ่มนะครับ เพราะว่าออกเทนใกล้เคียงกันเลย นะฮะ ก็ จูนไปเติมยี่สิบ อี ยี่สิบเติมได้ครับ แต่จะวิ่งไม่ดีเท่า โซฮอลเก้าหนึ่งหรือเก้าห้านะครับ ก็ แป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึงนะฮะพี่จักรยานก็สงสัย นะครับ ครับพี่
เป็นไรหรือเปล่าครับ
เปล่าครับผมมาจูนรถครับพี่
อ๋อผมเห็นพ่อนึกว่าคุณ ผมตกใจหมดเลย
<laughs> โอเคพี่ขอบคุณครับ
ใจหายหมดเลย ย้อนกลับมาดู
<laughs> ครับผมขอบคุณครับพี่ อ่าฮะ <laughs> ก็ นะฮะเจอเจอแบบนี้หลายรอบครับ <laughs> ก็ขอบคุณครับ มีเข้ามาทักถามนึกว่าลมควัน ฆ่าตัวตายในรถ <laughs> ขอบคุณครับพี่ ก็คันนี้มาไกลจากจันทบุรีนะฮะ ก็ใช้น้ำมันโซฮอลเก้าหนึ่งนะ คันนี้ไม่ประมาณแสน จะสองแสนแล้วนะครับ อ่ะ ข้อแตกต่างนะครับ จี แปด สองจุดสี่ นะครับ เป็นไงครับ เกียร์ดี รอบไม่กระดิกเลยนะครับ ปกติรอบจะรอบจะตกลงนิดนึงนะ พอรอบตกก็ทำให้ มันสั่นนะครับ อันนี้ก็ นิ่งกริบ นะฮะ ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Y Band นะครับ ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ จูนเสร็จก็ลองรถกับลูกค้านะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันสำหรับ จี แปด สองจุดสี่ นะครับ ท่อเดิมนะ ล้อ สิบแปด นะครับ น้ำมันโซฮอลเก้าหนึ่ง นะครับ เปิดแอร์นะครับ เกียร์ดีนะครับ ทำไมผมดูผมงงๆ <laughs> อุ๊ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงนะครับ ป้าย ล้อสิบแปดด้วยนะ โอ้ยเป็นไง โอ้ย สองเกียร์นุ่มด้วย มีแรงถีบส่งต่อนะครับ โคตรเฟี้ยว โอ้ยกก่อนยกก่อนยกก่อน อ่ะ ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord Gen แปด นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ นะครับว่ารถเดิมๆหรือรถที่จูนแล้วนะครับ ลองดูว่ามีอะไรที่แตกต่างจากรถท่านไหมนะฮะ อะไรอัตราเร่งเป็นยังไงอะไรแตกต่างไปบ้างนะครับ ก็ลองดูครับ ก็จูนกับเรา P-Tuned นะครับ ใช้ระยะเวลาต่อคันไม่เกินสองชั่วโมงนะฮะ ไม่ใช่ห้านาทีสิบนาทีเสร็จนะครับ เพราะว่าผมออกมาวิ่งจริง วิ่งถนนจริงนะครับ จูนจริงนะครับ ใช้ตัวนี้จับจริงนะครับ สายเบนซินนะฮะ ดูไว้เลยนะครับ ก็จูนกับเรานะครับ คันละ สามพันห้าร้อย บาทครับ Honda เอ็น เอ ลิ้นไฟฟ้านะครับ ตัวที่เป็นเทอร์โบมาจากโรงงานยังไม่รับนะฮะ เพราะว่าเครื่องมือมันแพง ผมยังไม่มีเงินซื้อนะฮะ แล้วก็อ่าโตโยต้าสายเบนซินครับ Vios Yaris Altis Camry นะครับ ทักมาถามมาก่อนว่ารถรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ เพราะบางรุ่น ผมก็ไม่มีไฟล์ ผมก็จูนให้ไม่ได้นะครับ โตโยต้าไม่เหมือน Honda ครับ โตโยต้าดูดไฟล์ออกออกมาไม่ได้ Honda ดูดไฟล์ออกมาได้นะครับ แล้วก็มีบริการนอกสถานที่ครับ ใกล้ไกลทักมาถามก่อนนะฮะ บางทีผมบวกค่าเดินทางอ่ะ ยังถูกกว่าที่ท่านเดินทางไปกลับมาหาผมอีกนะครับ P-Tuned อยู่หน้าปากซอยเสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะฮะ ก็ service maintenance ทั่วไปนะครับ ตั้งวาล์ว Honda นะฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์กรองอากาศหัวเทียนนะครับ แล้วก็จูนกล่อง อีกที่หนึ่งคือลำลูกกาคลองเจ็ดครับ อันนี้ผมรับทำที่หน้าบ้านผมนะ ก็ รับเฉพาะงานจูนเท่านั้น service maintenance ทั่วไปไม่ได้รับนะครับ อีกหน่อยก็เดี๋ยวที่คลองเจ็ดก็เดี๋ยวจะเพิ่มพวกกรองอากาศเข้ามานะฮะเผื่อแบบบางคันมาแล้วกรองอากาศตันอะไรอย่างเงี้ย ก็ผมเดี๋ยวผมจะมีไว้บริการนะครับอ่าติดตามเราได้ทั้งสามช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะฮะ แค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda นะครับ เจอทั้งสามช่องทางเลยนะครับอ่าทาง YouTube จะอัพงานช้านิดๆนะครับ ประมาณ สองสามวันจะอัพทีหนึ่งนะครับ แต่ในแฟนเพจเนี่ย ในเพจ Facebook เนี่ย ก็จะลงทุกวันครับอ่าทักมาสอบถามกันก่อน จองคิวกันก่อนนะครับ เพราะช่วงนี้รถเยอะจริงๆนะครับ ก็ส่งงานครับสำหรับ Accord Gen แปด สองจุดสี่ นะฮะล้อ สิบแปด ท่อเดิมกรองอากาศเดิมนะครับน้ำมันโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ขอบคุณครับ